Da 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 da.
Yeah.
Yeah.
There's no stopping, no stopping us, we ain't pressing rewind, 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 rewind. Oh, the sky was the limit, out the stars we believing. It's the vibe that we in it, can will blow your mind.
It's so perfect, perfect, perfect. Harmony so cold. Perfect, perfect,
เหี้ยกูไม่รู้อะ
Perfect, let it go.
Let it go.
เอาอยู่ก่อนครับ อยู่ก่อนครับผม
คุณผมรู้นะคุณแคลนคำนำสไตล์ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนเขาเรียกครับ มึงอะเต้นท่า Skibidi Toilet ได้กามาแรนช์กางเกงไม่ฟิตพอเลยนะครับเนี่ย
แพมเพิร์สกูฟิตจนพี่กูจะพอแล้วเนี่ยสัส บักห่านี่คือบักห่าเขาบอกได้เคยใส่ในบักแพมเพิร์สนี้ให้ ว้าว จอร์โดรี่ ไม่อยากจะนึกเลยว่านายรู้จัก Skibidi Toilet ด้วยนะ แต่ว่า
มึงหุบปากสิแก
อะไรอะ ฉันก็แค่พูดความจริงเท่านั้นเองอะ เต้นเหี้ยอะไรกันนะ
ก่อนอื่นเลยนะไอ้โรคจิต ถ้ามึงยังจะมาให้ Hit Perfect Harmony น้ำแตกจีจูจูจี้ขี้กาอะไรของมึงเนี่ย ทำเพื่อฟลอยด์ไหมล่ะ ฉันเห็นด้วยกับเคลย์นะ นายนี่มันเกย์แล้วก็จู้จี้ขี้กา
อ๋อจ้า พอกันเถอะนะคะ พวกมึงนี่มันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยนะ
มึงมันเกย์ตัวพ่อ ใช่แล้วจอห์นโดรี่ แล้วเราก็ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว กูเป็นเจนเอลฟา มึงมีสิทธิ์อะไรถึงมาสอนท่า Skibidi Toilet โดโดโด yes yes กูก็มึงเต้นกากอะไอ้เหี้ยเอ้ย โลก TST นี่ไม่ได้ช่วยให้มึงดีขึ้นเลยหรือไงวะ ไอ้สัตว์
เกย์และโรคจิต
อะไร เพราะว่ากูดูน้องยูกิไหทองคำแล้วไงมึงถึงมาด่ากูอะไรแบบนี้ดิฮะ
กูเป็นพี่มึงนะเว้ย เปรี้ยวปี๊ป๋อม มึงรู้ไหมว่ามันกว่ามันจะเปรี้ยวขนาดนี้มันต้องปี๊ป๋อมกี่อันอะ มึงรู้ไหม โอ้ยสัตว์เอ้ย หุบปากไปซะ กูรู้ไหมว่ามันกว่าจะเค็มแบบเปรี้ยวปี๊ป๋อมเนี่ย โอ้โถเอ้ย ต้องทำนาปลูกข้าวปลูกไร่แล้วก็เกี่ยวข้าวโพดอะ แล้วยังไงต่อวะไอ้สัตว์ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้นะ ข้าวโพดของฉันอะมันเค็มปี๊ป๋อมเลยนะ ฉันจะบอกให้นะว่าฉันอะชอบเต้นเวลาที่ปี๊มันเค็มอะ อะไรวะ คืออะไร ฉันมันบ้านนอกอะ ฉันไม่รู้จักหรอกนะ ขอโทษที เดี๋ยวขอเปิดสมุดก่อน หุย อีสัตว์ คนกำลังจะขับรถ โอ้ย เหี้ย เบรกแตก อีสัตว์ โอ้ย มึงขับรถเหี้ยอะไรนี่อีแก่ เฮ้ย อ้วนๆ หัวฟูๆ ของกูก็ต้องไปแล้ว ฉันขอโทษนะพวกนาย เราต้องจากกัน ไม่สิ เราต้องสู้กัน ฮะ ฉันคือตัวแทนของอีป๋อมเค็มปี๊ป๋อม เราต้องสู้ เราต้องสู้เพื่อชัยชนะของเรา ชี้ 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 ชี้พ่อมึงไงอีสัตว์ โอเค เรารู้ว่าเราจะทำอะไร แต่มึงอะไม่ต้องพูด มึงอะมีแต่เค็มปี๊ป๋อม เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นรูบิกไอ้สัตว์
และ Skibidi Toilet กูอะ
เอ๊ะ อะไรอะ เธอขยำอะไรอะ นี่มันแผนที่ ว้าว มันเจ๋งจริงเลยอะ เราว่าเราน่าจะไปหาสมบัติได้แล้วนะจ๊ะ แต่ฉันว่าฉันก็ยังจะเค็มปี๊ป๋อมอยู่นะ เค็มปี๊ป๋อมพ่อมึงสิอีสัตว์ โอ้ กูทำอะไรผิดวะ